ขอโอกาสพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่บ้านของเฮาทุกคนทุกท่านร่วมงานปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมตามวุฒานวิถี บวชชีพราหมณ์ วันที่ 10 ถึงวันที่ 20 มีนาคมของทุกปี ณ วัดประภาชัย ตำบลโพนทราย อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด เนื่องในวันนี้จะมีพระภิกษุสงฆ์ออกมาภิกขาจารบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง พริก มะเขือ เกลือ ปลาร้า น้ำแข็ง ชูรส หัวหอม กาแฟ ไมโล เอ็มร้อย อีกอื่นๆ มากมาย ติดต่อได้ที่ 0929206085 พระมหาบุญชู กมโล วันที่ 21 มีสวดพุทธาภิเษกด้วยบารมีคุณ ด้วยบารมีธรรม ด้วยคุณอานุภาพวาสนาบารมีดีของทุกท่าน วันที่ 10 ถึงวันที่ 20 มีนาคม ผู้ใดจะไปเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร โรงทาน ข้าวต้ม น้ำปานะ กาแฟ ไมโล เอ็มร้อย อีกอื่นๆ มากมาย ติดต่อสอบถามได้ที่พระมหาบุญชู กมโล 0929206085